มอเตอร์ไซค์ซูซูกิเลตใหม่ หมากฝรั่งเดนทีน บัตรเดบิตกสิกรไทย
กลับเข้าสู่ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตนี่คือรอบตัดสินแล้วค่ะเราจะรู้กันแล้วนะคะว่าใครจะไม่ได้เต้นกับเราต่อไปในสัปดาห์หน้าค่ะที่อยู่ข้างดิฉันตอนนี้โจโจ้ แนนผู้ยังไม่รู้ว่าคะแนนเต้นของตัวเองเท่าไหร่ แอนนี่คนที่รู้คะแนนรวมของตัวเองทั้งหมดแล้วแต่ตอนนี้รั้งอยู่ในอันดับสุดท้าย เราจะมาทราบคะแนนของโจโจ้จากคณะกรรมการทั้งสามท่านกันก่อนค่ะ เริ่มจาก เอกกี้ค่ะ
สำหรับโจโจ้นะฮะวันนี้ เต้นได้พอใช้นะครับ วันนี้พี่เอกกี้ให้ หกครับ
ตุ้ยค่ะ
โจโจ้ทำดีนะครับวันนี้ผมประทับใจนะฮะ ผมให้ เจ็ดครับ
และเบลค่ะ
วันนี้ให้เจ็ดค่ะ
เพราะฉะนั้นคะแนนจากคณะกรรมการทั้งสามคนที่ให้โจโจ้อยู่ที่ หกจุดเจ็ด คะแนนค่ะแต่น้ำหนักของโจโจ้นั้นไม่ได้บวกหรือลบทำให้คะแนนของเขาก็ยังอยู่ที่ หกจุดเจ็ด คะแนนมาเป็นลำดับที่ เก้า ค่ะโจโจ้จะได้เต้นต่อกับเราในสัปดาห์ต่อไปค่ะ เหลืออีกสองสาวเท่านั้น คือแนน และแอนนี่นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันแล้วค่ะว่าคะแนนการเต้น ของแนนจากคณะกรรมการจะได้เท่าไหร่ คุณพร้อมนะ ตุ้ยค่ะ
นี่แนนเซ็กซี่มากเลยนะฮะก็ขอให้คงความ ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะถ้าได้อยู่ต่อไปนะฮะเป็นกำลังใจให้ในวีคต่อไปครับผมให้ เจ็ดครับ
เบลค่ะ
น้องแนนเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆโดยเฉพาะเวลาที่เราได้ได้เต้นได้โชว์ด้วยก็อยากจะให้น้องแนนนะคะออกกำลังกายกับการเต้นต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ วันนี้ก็น้องแนนได้คะแนน เจ็ดค่ะ
ตอนนี้กรรมการให้คะแนนแนนไปแล้วถึงสองท่านด้วยกัน เหลือกรรมการท่านสุดท้ายคือเอกกี้นั่นเองค่ะ ถ้าเอกกี้ให้แปด แนนจะได้ไปเต้นกับเราในสัปดาห์หน้า แต่ถ้าเอกกี้ให้เจ็ดหรือน้อยกว่านั้น แนนจะไม่ได้ไปเต้นต่อกับเราค่ะ และผลการตัดสิน อยู่ที่คณะกรรมการท่านสุดท้าย เอกกี้ให้เท่าไหร่คะ
คือจะบอกว่าทั้งสองคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น แอนนี่แล้วก็แนนนะฮะ ทั้งสองคนนี้มีความแตกต่างนะครับ อย่างแอนนี่เนี่ย basic ในการเต้นอาจจะสู้แนนไม่ได้ ส่วน basic ในการเต้นของแนนเป็นคนที่เต้นเก่ง มีพลังแล้วก็แข็งแรง สำหรับวันนี้นะครับพี่เอกกี้ ให้คะแนนแนนนะครับ เจ็ดคะแนนครับ
ขอแสดงความเสียใจให้กับแนนด้วยค่ะ และแอนนี่ก็ได้ไปเต้นต่อจากกับเราในสัปดาห์ต่อไปนะคะ แนนคุณทำดีที่สุดแล้วคุณมีเสน่ห์เหลือเกินบนเวทีแห่งนี้ ขอให้คุณอย่าหยุดเต้นในชีวิตจริงของคุณ เพราะคุณรู้ใช่ไหมว่าการเต้นจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ขอเสียงปรบมือให้กับแนนในการเต้นเปลี่ยนชีวิตในชีวิตของเธอด้วยค่ะ และนี่คือเกมค่ะ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านของเรานะคะ คุณตุ้ยเกียรติกมลค่ะ ดีเจเอกกี้ และคุณเบลชัยนาดอค่ะ ติดตามชม Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตได้ทุกวันเสาร์ ห้าโมงสี่สิบห้า พบกันใหม่วันเสาร์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Get up and move it, honey. Put on your lucky shoes. Go get it on the money. Can't lose. Come on and shake your booty. It's time to take a chance. Keep moving closer to me. Tell me, baby, don't you wanna dance?